สาธุจ้า ผู้ขาแม่จงจิตพรมสากลอยู่บ้านหินโงมตำบลท่าทอง ผู้ขามาวัดป่ามงคลธรรม วันศีลวันแปดค่ำสิบห้าค่ำมาจังหันมามาท่านนี่ล่ะจ้า มาฟังเทศน์พระอาจารย์ลุงศักดิ์พุทธสีโล โอ้ธรรมของเพิ่นเนี่ยคักขนาด เป็นคันเป็นตอนเพิ่นเว้าเนี่ยโอ้ลังอ่านเนี่ยแกล้งไป แกล้งไปแต่ละขันละขันเพิ่นก็ให้เฮาละเฮาว่างนี่ละ ในอันร่างกายของเฮานี่มันก็บ่มีแนวอันจีรังยั่งยืนคือเพิ่นว่าเป็นอนัตตาไปเบิดเพิ่นละให้เน้นพุทโธจ้ะพุทโธอยู่ที่จิตพุทโธอยู่ที่ใจ พุทโธอยู่ที่คำพูดและพุทโธหันใจออกหันใจเข้าก็พุทโธ พุทโธพุทโธเต็มหัวใจก็บ่มีความทุกข์ความยากมีแต่พุทโธ บ่มีกิเลสมาบังบ่มีความอยากความหยังความโลภความหลง มีแต่พุทโธพุทโธ ละว่างไปแต่ละขันละขันโอ้ผู้ขาว่าบรรลุธรรมไปหลายเติดอยู่เด้ผู้ขา บาดนี้ก็ใกล้จะฮอดอันวันเกิดพระอาจารย์ครบรอบห้าสิบปีของท่านพระอาจารย์รุ่งศักดิ์พุทธสีโลขอให้ท่าน มีความสุขความเจริญและบรรลุธรรมและเข้าสู่พระนิพพานในศาสตร์ปัจจุบันด้วยเน้อเธอเด้อค่ะสาธุสาธุผู้ข้าแม่จงกิตอวยพรให้ท่านสาธุสาธุ